ไปถ่ายภาพกับดอกทานตะวัน นี่มุมนี้ อันนี้ครับแขกจัดดีอ่ะ อืม
พ่อ พ่อ
เอาพี่
พ่อครับแม่อยู่ไหน
เอ้าแม่ไปอยู่บ้านลูกแม่ไม่ได้มาตัว โอ้ถามอะไรอ่ะเหรอ ถามอ่ะเหรอ
มันไม่ได้อู้นะมันตะโกน
อ่ะโทรศัพท์ขอไทยเอาโทรศัพท์
ครับแล้วตอนนี้ หมู่น้องๆโรงเรียนแม่ใจวิทยาคมนะฮะ ก็ได้มาแอวตี จุด เกาะกลางน้ำรูปหัวใจที่ อำเภอแม่ใจเปิ่นได้เอาต้นดอกทานตะวันมาปลูกไว้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูครับว่าสภาพ ดินที่ ใจปลูกดอกทานตะวันแล้วก็ ความเจริญเติบโตของดอกทานตะวันมันเป็นจะได้นะฮะ อย่างที่เราเคยอู้ตั้งแต่แรกๆเลยนะครับว่า ดินนะฮะที่ ขุดขึ้นมาจากหนองนี่มันจะมีสารอาหารน้อยมากหรือแทบจะบ่มีเลยนะฮะ บ่เหมาะกับการปลูกพืช จะเป็นลักษณะนี้ครับผมนี่ฮะ ก็จะมีดอกทานตะวันต้นใหญ่น้อยสลับกันไปแล้วก็บางต้นต้นเล็ก นิดเดียวก็ออกดอกแล้วนะมันแค่แก่นมากนะ นี่ฮะ
แผนไปด้านนู้น
นี่ก็จะมีออกสลับกันต้นเล็กผ่องน้อยผ่องใหญ่ผ่อง
โอ้ยัง โทรศัพท์โปโทรชาติไปโทรศัพท์ไปโทร
ก็ถือว่าเป็น ปัญหาที่หลายๆฝ่ายอาจจะยังขาดบ่ถึงนะฮะในเรื่องของ คุณภาพดินที่ยังบ่พร้อมที่จะใช้ในการเพาะปลูกนะฮะ อ่ามันมันจะออกมาเป็น
ความพยายาม
อ่าแต่หัวหน้าก็
พยายามที่จะทำ
สื่อถึงความพยายามนะครับหัวหน้าครับนี่
ใช่ครับ
นี่
เขาพยายามที่จะ
ครับ
ที่จะทำ
ครับ
ตรงนี้นะครับโดยเฉพาะ
ครับ
เทศบาลตำบลบ้านเราเนี่ยเป็นเป็นพยายามที่จะทำ เนาะมีเสนงเนาะที่ช่วยกันทำทางอำเภอ
ครับ ครับ
ทุกฝ่ายครับช่วยกันทำแต่ว่ามันก็ อาจจะมีปัจจัยหลายๆเรื่องนะครับที่เราไม่สามารถควบคุมได้ก็แต่ก็ยังยังมีให้ชมครับ
ครับ ครับ
หนาวนี้ที่หนองเล็งทราย
อืม
เนาะ
ครับ
เอ่อเกาะ เกาะกลางน้ำรูปหัวใจกับดอกทานตะวัน
ครับ
นะครับ ก็ยังก็ยังมี
มามาให้กำลังใจกัน
มาให้กำลังใจกันนะครับผมให้กำลังใจกัน
ครับ อ่า โอเคครับขอบคุณหัวหน้าครับผม นี่ครับก็ยังตีหัวหน้าบอกนะครับว่ามันแสดงถึงความพยายามของหมู่เฮานะเพราะว่า ในการทำ แม่ใจให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวผมคิดว่าเป็นเรื่องใหม่ของทุกๆคนทุกๆฝ่ายเลยครับบ่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหนก็แล้วแต่ครับ เพราะว่าพะเยาแม่ใจของเขานี่คือยังบ่ได้ มีแหล่งท่องเที่ยวที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้แล้วก็เรื่อง การทำกิจกรรมการท่องเที่ยวก็มีน้อยมากครับ หลายๆส่วนจึง ถือว่าเป็นเรื่องใหม่ที่มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะฮะพร้อมๆกับการขุดลอกพัฒนาหนองเล็งทรายครับบ่ว่าจะเป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายก็เหมือนกันครับ ในเรื่องของการทำร้านกางเต็นท์หรือว่าเป็นกิจกรรมปลูกผักแลกป่าก็อาศัยจาก การลองผิดลองถูกครับแล้วก็อันนี้ผมก็คิดว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับของการพัฒนาหนองเล็งทรายในส่วนของการ มีส่วนร่วมของ หลายๆฝ่ายในเรื่อง ระดม คนระดมเจ้าหน้าที่ระดมจิตอาสามาช่วยกัน ปลูกพัฒนานะครับ ถึงแม้ว่ามันจะยากแต่เขาจะพยายามทำไปด้วยๆกันครับ ตอนนี้น้องๆก็พยายามเดินสำรวจดูครับว่ามันจะมีมุมไหนพอจะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกได้พ่องนะฮะ ถ้าจะได้นี่ก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเจ้าอำเภอแม่ใจพยายามทำให้เต็มที่ครับผมนี่ วันที่ยี่สิบห้าธันวา ส่วนกิจกรรมการเดินวิ่ง เอ่อเพื่อสุขภาพ คิดว่าน่าจะยังเป็นกิจกรรมที่ ได้จัดตามปกติครับมีเสื้อวิ่งมีการ วิ่งในระยะ ฟันรันฮะวิ่งเอาม่วนก็มีนะวิ่งเอา แข่งขันเอาถ้วยรางวัลก็มีครับก็ถ้าจะได้ก็ มาสมัครกันได้ครับยังมีขายอยู่ครับเสื้อของ ทางอำเภอแม่ใจครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อติดตามได้ใน เพจ Facebook ของ ทีมประชาสัมพันธ์หนองเล็งทรายนะฮะก็สามารถติดตามได้ครับ ก็ถ้าจะได้ก็คลิปนี้ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเดี๋ยวคงจะต้องพาน้องๆสำรวจดูรอบๆหนองเล็งทรายแหมสักน้อยก่อนที่จะกลับไปสรุปผลการเข้าค่าย เยาวชนเครือข่ายของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายกันตีสำนักงานนะฮะ ตอนนี้ก็ ให้น้องๆได้เก็บบรรยากาศภาพดอกทานตะวันกันไปก่อนนะฮะ เจอกันคลิปหน้าครับผม